Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all
ใจเนี่ย
เรียบร้อยครับ
อ๋อกูว่าพีเดกูตายว่ะ
เอ้า
กูคิดว่าปีเดียตาย
ไม่ว่ะ
หมั่นไส้เวน
เงินมันมีไหม
เฮ้ยล่างลงรูนล่างลงรูนครับ ไปกลางลงรูน
เออ
กลางลงรูนระวัง
เอาถอยก่อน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 
กูว่าลุงมีบล็อกอ่ะ
ส่วนแรกล่างแรกล่าง
แยกล่าง
แยกล่างนะ
แล้วมันก็จะลากป้อมมาคนต้นตีนเราเลย
เฮ้ยมัน
นั่นกดละกดละดัดไป
กดแล้ว
ตัวไหนตัวจริงป่ะ
อาร์ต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 
ตัวจริงไปหามึงอะตัวจริงไปหามึงอะแหละ
อาร์ต ซื้อยาเวทสองอันให้ในนก
อันเนี้ย อันเนี้ยตัวจริง
มั่นใจ
อาร์ตครับซื้อยาเวทสองอันให้ในนกหน่อย
ว่าเนี่ยตัวจริง
กูนี่ออกบิงเลยใช่ไหมเต้
ไม่เชื่อมึงลองปา
ได้ไหมอาร์ต
ขวานใส่มันดูก็
ไปแล้วซื้อแล้ว
ซื้อยาเวทสองอันในนกให้หน่อย
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
อุ้ยเหี้ย
ไปมา
ป้อมตี
เอามึงไม่เชื่อมึงลองปาขวานให้โดนมันดู
หวานบนหน่อยอาร์ตหวานบนหน่อย
อีกแยะอีกแยะอีกแยะ แม่งแหลกหมีแพนด้าเลย
กูไม่งชอบหลอนเอง
แต่ไปดึงร่วงใช่ไหม
อ่ะเออ เฮ้ยมันต้องมีอาร์หน่อยเว้ยชีวิตมีสีสันด้วยจะไม่เครียดอย่างเดียวไม่ได้
เอ้ยเอ้ยออกมาออกมาคุกคุกคุกมาจับเด้มาจับเด้
เฮ้ยกลางหายกลางเงียบกลางเงียบกลางเงียบ
รอแป๊บ
กลางไปบนกลางไปบนต้องเห็นเดินเมื่อกี้เนี่ย
กลางเงียบกลางเงียบเฮ้ยกลางเงียบมาแล้วมาแล้ว
กลางมาวนว่ะ
นั่นแหละอยู่กับมือแหละ
กลับมายังกลับมายัง
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เต้
บอกแล้วบอกแล้วเป๊ปหาย
เป๊ปมากด skill 2วิ่งหนีเนี่ย
สวนอ่ะกูเดินสวนอ่ะ
บอกแล้วเป๊ปหาย
แตน
ไปแล้วไปแล้ว
ตายแล้วครับ
เอาเด้เอาเด้
เนี่ยกูซื้อวาร์ปเด้ซื้อวาร์ปเด้ซื้อวาร์ปเด้เอาเด้
โอ้เออบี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 เลยบีเลยโอ้
ไม่ทันหรอก ไม่ต้องอาร์ตไม่ต้องอาร์ตไม่ต้อง
ทำอะไรกูได้แบบ
มึงจับไม่โดนหรอคุก เฮ้ยไม่ต้องให้ก็แก๊งนึงก่อนจะได้พีเคไป
เดี๋ยว ได้พีเคกัน
อ่า
แล้วใครกดกันป้อม
กูนี่แหละกดผิด ซื้อของ
เชื่อใจ
ทำไมพีเคมันผิดวะ
ไม่รู้เลยกดผิดจริง
ไอ้เหี้ยแม่งตีแรง
เป๊ปแม่งบินบล็อกมา
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจัดใจเย็นเดี๋ยวจัดไปตีมันเลยเดินเดินเดินอย่าเพิ่งเดินไปสู้มันเดินไปสู้มัน
เป๊ปกูได้บิงนะกูได้บิงนะ
เดินไปตีคีบเลยเดินไปตีคีบเลยล้ำหน่อยซ่าหน่อย
อาร์ต ซื้อว่าไปอ่ะ
ซื้อแล้ว
เดินไปตีคีบเลย
มาบวก
ซ่าหน่อยซ่าหน่อยเอาเนี่ยหลัง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยกลางอาร์ตไปอาร์ตไปดิ
มาแล้วเนี่ย
กลับเลย
ใครบอกอะไรกูนะเดี๋ยวข้าง
ผมบอกแล้วบนหาย
ไม่ข้างล่างมันก็หายไม่มีใครบอกกู
อ่ะตันอ่ะตัน
ข้างล่างมันหายอยู่แล้ว
ไม่ได้ว่ะ
หายเพราะมึงไม่บอกมากกว่ามั้ง
มันหายตั้งแต่ตอนที่มันไปแก๊งไอ้เต้แล้วกูก็บอกแล้ว
เออก็แฟนแฟนก็ขึ้นไปแล้วไอ้ที่นั่นก็ขึ้นไปแล้วไงเออ
เอาละขอโทษนะ แต่มึงไม่คิดว่ามันไม่บอกเลย
เฮ้ยช่างมันเถอะ ตัวเดียวเอง อาร์ตขอมานานหน่อยเหรอ
อ่ะกดไปแล้ว
อ้าวกดแต่ตัวเองเต้มันเดินเบียดกูทำไมเดี๋ยวกูซื้อมาโอ้แป๊บนึงแม่ง
กดเอ้า
กูมี
เดินมาเบียดกู
เอ้ยปูอันติได้ไหม
ไอเนี่ยนะ
แม่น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 
แม่น
วายเอ้ย
เอา
เต็มเลย
จับ
จับทำไม
15วิกูจับ
บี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 
ดี อันนี้
แป๊บ
ตายหมูตายหมู
บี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 เอาบีเอาบีเอาไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ตายหมูตายหมู
เอามานาครับเอามานามาครับเอามานามาครับไออาร์ต
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาหากูดิ
เดี๋ยวกูมีจับเดี๋ยว
ไอก็มานาก็มานาก็
เราบวกไอ้กูมีจับเดี๋ยวบวกไอ้กูมีจับ
มาเยอะ
เดี๋ยวเวล11ก่อนเหรอจะได้จับนาน
เฮ้ยดันป้อมเลยดันป้อมเลย
เฮ้ย 1,700 แล้วเต้ 1,700แล้วแป๊บเดียว
ๆขอเวล 11 ก่อนนะจับ เกิด11แล้ว
เฮ้ยหิวอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เจะหนีอ่ะ
ซ่าหน่อยซ่าหน่อยไปตีคีบไปตีคีบ เดินไปตีคีบเลยเดินไปเอา เดินไปตีคีบเลยเพื่อนไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
เฮ้ย วาลาเคนมา
ตัวอะไรวะอาร์ต
ฮะ
ระวังระวังระวังเลยเลย
แฟน
วาลาเคนอยู่กลางเฮ้ย
ระวังเลย เพราะว่ามันอาจจะเลย
เฮ้ยเงียบว่ะ เงียบเงียบเหมือนกันนะเว้ยเงียบเหมือนกันนะเว้ยเนาะ
เออเงียบ
เงียบเหมือนกันนะเว้ย
กูว่ามันจะมาเอากูวะ
เฮ้ยอย่าซ่าแล้วเรากูจะไปเอาแซนด์วิชแล้ว
เออ
ในกลางอ่ะ
กลางระวังนะเงียบนะเงียบนะเงียบ
ไอ้ปูพุ่งดีๆนะเว้ย ล็อก
เฉียด
กูไม่คิดว่ามันจะโดนคีบไง
กลาง กลางสามกลางอยู่สามกลางอยู่สาม
ตัวอะไรบ้าง
วาลาเคนเดมอนอเพชรเด็ด
จับได้จับได้
เดี๋ยวเดินไปตีคลิปเดินไปตีคลิป
เอาไง
ให้กูรอด
จะเอาเพชรเลนอ่ะอาร์ตไอ้ฟุกมาดิฟุก
กูจับได้
แล้วกูต้องไปไหมเต้
ไม่ต้องเดี๋ยวเต็มพวกว้าไว้
เฮ้ยกูจะได้PK แล้วแป๊บนึง
เอาวะเอาดิเฮ้ยเอาเลย
รอมาหน่อย
เฮ้ย
เอาดิ
ไหนไปแล้วตามไปแล้ว
ไปแล้ว
ว้ามาดิปล่อยเลย
ต่อนี่
อันนี้กูสโลว์ให้อยู่กูสโลว์ให้อยู่ไอ้ปูเอาเลย
เฮ้ยอย่าเอาป้อมดิระวังตายนะ
สวยสวยสวยกูให้มึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกลับเลยกลับเลย
เฮ้ยช่วยหน่อยว่ะช่วยหน่อย
มาดิ
เฮ้ยไปช่วยเต้ไปช่วยเต้ไปช่วยเต้
เฮ้ยกูได้ PK พอดีเลย
บิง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 
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยบิงเฮ้ยทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้
วิ่งมาดิ อย่าให้มันตายอีกทีเดียว
กู ไม่มีมานานะ กูทำอะไรไม่ได้นะกูตีอย่างเดียว
เอาบวกเอาเลยเอาให้ได้นะเว้ย
เอาเลยเนี่ยกูมีสโลว์สโลว์อยู่
บีบีเลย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 ช่างมันช่างมันบีเลยหนี
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วบีเลยบีเลย
อาร์ตบวกเลย หนีหนีพอ สวย
สับแล้วครับสับแล้วครับ
เวสตาม
ไหวโอ้โห
มาหน้าไอ้เหี้ย
บอกแล้วครับไอ้ฟุกได้ PK ปุ๊บเกมเปลี่ยนครับ
กูได้ PK แล้วกูได้ PK แล้ว
กูได้PK นานแล้วเว้ยแต่กูขี้เกียจซื้อออกป่า กูไม่อยากมีเสียง
ไปเอา PK มาให้หมดเอา
บอกไม่บอกไอ้ปูบอกป่ากำลังสบาย
PK มาให้หมด จะออก
ไม่อยากออกป่ามันเหงา
ไอ้แค่คีบดันคีบดัน
มา ออยอีกทีออย
คีบดัน คีบดัน
ไม่มาออกลางอีกทีนึงออกลางอีกทีนึงมันหิวแล้วมันหิวแล้ว
เอาละจะให้กูไปดันบนก่อนค่อยลงกว่า
เริ่มได้ใจต้องกดเลยเนี่ย
เออต้องกดเลยมันเริ่มได้เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
ซื้อว่ามัน
เปิดอย่าเพิ่งเปิด
แท็กดูกูดิ
อย่าเพิ่งเปิด
ได้ เดี๋ยวหน้ามึงดีๆด้วย
ต้องให้ ไอ้ก้อเปิดก่อนแล้วกูเปิด
ได้เดี๋ยวกูตีเข้าเลย
เฮ้ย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 
โอ้เดี๋ยวแล้วไม่มึงปิง
เฮ้ยเอาเดี๋ยว
เยอะปิงเยอะ
เอาตะเกียบเอาตะเกียบไม่ต้องแล้วอย่า
แป๊บนึงปิงเดี๋ยวไปปิงเยอะปิงเยอะปิงเยอะ
เออรอกูก่อนรอกูก่อน
กูได้ยังพอโอเคไหม
ไม่แม่งก็ไม่มี
ยังเอา
ยังปิง300ปิง300
อีกร้อยเดียวอีกร้อยเดียวจะได้แล้ว
เดี๋ยวกูโยนของให้แล้วกัน
เอาไงเนี่ย
เพียงโอเคยังได้ไหม
ล่างโดนแฟนดันด้วย
เอาบิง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 ก็ได้ไหมบิงไม่จับได้ไหมสามตัวเนี่ย
โอเคโอเคแล้ว
ไหน
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้
วะ
ตัวเอาดิวิ่งดิ พกวิ่งดิพก
โอ้
เอาดิ แม่งล็อกกูอีกไอ้สัส
เจ๊แฟนนี่หว่า
เฮ้ยแซน
แซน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 ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
เดี๋ยวกูโยนสโลให้
เฮ้ยกูรักษากูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย มึงอย่าดิจิตอลอย่างมากเลย
บีบีบี เอบีบีบีดีดีบีดีดีบีดีดี
แต่
อุ้ยชื่ออะไรเนี่ยกว่าแล้ว
ว่าแล้วเฮ้ยเต้ช่วยหน่อย
เออเนี่ยเอาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอากูอ่ะ
สโลอยู่กูสโลอยู่เต้
มันไม่เอาหรอก
กูสโลอยู่ช่วย
บิงได้ไหมบิงได้ไหมบิงดูได้ไหมนั่นน่ะเอาเด้
เออ
ตามไปก่อนตามไปก่อนตามไปก่อน
ไอ้เหี้ยมานาหมด
เตะออกอ่ะ คลิปตันดิสัตว์มึงก็ตันไม่น้อย
ที่ตันเด็ดสัตว์ที่มึงไม่ตันนะ
สวย
สวยสวยดิฟกลางดิฟกลางดิฟกลาง
ดีกลางนี้ใครได้ปิดดีกลางก่อนมานากูหมดขอยิงแล้ว
คลิปแม่งไม่ปัด
เฮ้ยใส่เกาะให้หน่อยวะใส่เกาะให้หน่อยวะเดี๋ยวเปิดเอง
ไปก่อนละ
ใส่เกาะมา เอา บินวอล์กไงเออ
ร้อนเนี่ย
นั่นแหละ
ใส่
มันบอก
ปิง
อะไรวะ
ก่อนเลย
ผมจะให้ป้อน
อะไร
เฮ้ยฟาโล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 
อะไรวะ
เก้า
พุ่งไม่โดนก็ตะเคียนได้ไหม
ต้องให้มันไปเปิดเอง
ฟาโลฟาโลเคนนะ
เนี่ยดักพุ่งไปดิพุ่งไปดิ
ฟาโลแม่นๆหน่อยนึงอ่ะ
ฟาโลเข้าดีฟาโล
เออเนี่ยโดนเนี่ยกูล็อกแล้วเนี่ย
พร้อมแล้วเนี่ย
พุ่งไปดิพุ่งไปดิเนี่ยพุ่งไปเลย
เอาหาย ตัวไหนตัวไหน
กูวีตัวไหน
ฟาสเคนตัวไหนก็ได้ใส่เลยใส่เลย
ไม่แย่ไต่แล้วเนี่ย
เป๊ปตันกูเล่าเป๊ปตันกูเล่ากูไปแล้ว
เอามึงอะไรเนี่ยเพื่อน
ล้างเข้าเต็มเลยเฮ้ย
เป๊ปหลังเป๊ปหลังเป๊ปหลังให้เอาเป๊ปหลังมาดิเอาเป๊ปหลังมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เข้า
นิ่มๆอ่ะนิ่มๆอ่ะนิ่มๆอ่ะ
ป้อมนี้ป้อมนี้ป้อมนี้ว่า
เฮ้ยขอตัวนี้
ได้
เอ้า
เอา
อ้าว
เฮียใส่เลยใคร skill skill แล้ว
เข้ามาเข้ามา
skill แล้ว
ใจ
เฮ้ยเดี๋ยว
ยาวยาว
จะพูด skill เต้เต้วันนี้อุ้ยแค่นั้น
กูไม่รู้มัน
เดี๋ยวบีก่อนเดี๋ยวบีแล้วเดี๋ยวบีแล้วเดี๋ยวบีแล้ว
ดันยาวดันยาวดันยาว
อย่าบีแล้วเดี๋ยวบีแล้วกูบีกูบีกูบี
มันมี
มาดัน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 
หัวป้อมบนหัวป้อมบน
เต้
เฮ้ยใครก็ได้มาดันกับกูดิเฮ้ย
มา
เฮ้ยอาร์ตอาร์ตอาร์ตขอวาร์ปเหมือนกันว่ะเอาวาร์ปมาให้หน่อยวาร์ปมึงอ่ะ
คลิปกู ดาวอยู่
อยู่ในนกอยู่ในนกอยู่ในนกอันนึง
คีบกูแทงคีบกูแทงเออ
มันทำอะไรมันวะ
เฮ้ยกลับก็ถอย
เอาไม่เอาถอยก็ถอยเว้ย
กลับดีผม กลับง่ายเหมือนกัน
ดามึงอย่าโซดา
ถอยก็ถอย
เฮ้ยกูได้คิวสองตัวว่ะ
ของตัวเหมือนกัน
เฮ้ยกูได้คิว3 ตัวแล้วเพื่อน
ขึ้นบนไหมฟุกขึ้นบนไหม
เฮ้ยเราต้องกดให้ยับเว้ยไม่เอาออกกลางต่อเพื่อนไออาร์ตวาดหน่อย
เออ เฮ้ยลูเทส เอามอไซค์ไหมเต้เอามอไซค์ไหม
อาร์ตวาดหน่อย ขอ อาร์ตเราต้องกดให้ยับเว้ยวาดหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว รอกูได้มาเป็นอาร์เมอร์แล้วแป๊บนึง
เออสวยสวยสวย
วาดตรงไหนเต้วาดตรงไหน
ไม่ได้
วาด
อันนี้น่าระวังนะเพื่อน
แถวเนี้ยให้มันเห็นเอ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วเฮ้ยไอ้
เฮ้ย
แป๊บ
ฟุ
ถอยก่อนถอยก่อน
นึง
กว้ามาดิฟุ
กูวาด
กว้ามา
เออมีตีไม่มีก็ต้องมา
เอามาเลยว้ามาเลย
เออมีไม่มีก็ต้องมาหรอตอนเนี้ย
ช่วยเพื่อน
กูวิ่งวน
เดี๋ยวกูปาไล่ให้เดี๋ยวกูปาไล่รอเวลาให้
มาแล้วมันไม่กลัวกูนะ
พอไหมพอไหม
อีก30 วินาที
อ๋อพีดีไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันเข้าแล้วน่ะ
เนี่ยตายนะเว้ย
ไม่ตายหรอกกูอ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ยแล้วทำไมต้องโดนกูอ่ะ
ไหนใครบอกผมเป็น ผมเป็นใครบอกผมเป็นผมเป็นไอ้สัส
ตัวหลัง
เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอาป้อมเอาป้อม
กูดัน กลัวเพราะ
เรา backdoor ครับ
เออมียาแดงบ้างมียาแดงไหม
หมด
ไม่มีไม่มี
เอ้ยแต่ว่า
เอ้ยไปซื้อมาให้หน่อยวะไปซื้อยาแดงมา
ได้ได้ได้
มีหญ้ามีหญ้ามีหญ้า
ให้หน่อย ตีป้อมตีป้อมเดี๋ยวเพื่อน
มึงเห็นกูทำอะไรอยู่
เออเอาขึ้นเลยขึ้นเลย
กลับครับกลับกลับ
เอาบน
ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัวแล้วเออเอาบนเอาบนมา
เอาบนหน่อยไป ไป มาเลยอะไร
เอ้ยขอเลือดหน่อยเพื่อนอาร์ต
อะไร
ได้มาได้มาได้มา
สักสามอันสักสามอัน
สามอันเลยเหรอ อันหนึ่งก่อน
มึงซื้อมาเยอะๆเลยมึงเข้าใจไหม
โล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 
เอาบนเอาบน backdoor ไปเลย backdoor เลย
ที่อะไรคือแบ็คดอ
ให้มันแคปรูปไปฟ้อง GM เว้ย
เออเขา
แต่เขาบอกว่าให้
เออให้ได้ให้ได้
ก็ให้ไงสมมติมันโวยสมมติมันโวย
เออ
เอาต่อต่อเดี๋ยวต้องกดให้ยับ
เอ้าแล้ว
กดได้ต้องกดให้ยับ
กูขอเวล16ก่อนเลยไม่งั้น
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาดันเลยดันเลย กดได้ต้องกดให้ยับ
ได้โอกาสแล้วต้องยับเลยให้มันเสียกำลังใจเลยเว้ย
ได้ได้ได้จัดไป
ใครบอกผมเป็นใครบอกผม
ผมผ่านมาเยอะแล้วใครบอก
แหมใครผ่านมาเยอะ
ไอ้ป้อบิงบิงบิงเปิดเลยได้ไหมเนี่ยเป๊ปเนี่ยเอาเป๊ปก่อนอ่ะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยกูมีจับเปิดได้
โอเค
เออเดี๋ยว
เฮ้ย มึงจับตัวเดียวเลยเหรอ
เนี่ยอีกตัวนึง
ที่แซนด์วิชเข้าแล้วแซนด์วิชเข้าแล้ว
เฮ้ยนี่เฮ้ยอาร์ตตาย
เฮ้ยกู กลับก่อนไม่ไหวว่ะ
อาร์ตช่วยก่อนดิ
ได้เลย
เออ
เฮ้ยหนีหนีแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
ย้ายที่อะไร
ไอ้ไอ้เต้เลยเต้เข้าแล้ว
ไหวอะเต้เต้ไหวเหรอ
มึงไปตีชิ้นทำไมอาร์ต
กูฟินกูฟิน
ไหนมึงอยู่ไหน
เฮ้ยบาดได้ไหมบาดได้ไหมเพื่อนเอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยมึงวับกลับบ้านเลยอาร์ตอาร์ต
อาร์ตโยนอาร์ตโยน
ได้เลย
เอาวับเอาวับกูไหม
ไป
เดี๋ยวเอาดิ
ก็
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 ตีเลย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 
ก็สมัยการเราพี่อะไร
ก็ตีเลยตีเลย
ที่เหลือผม
สมัยการเราพี่เออ
เออ
ข้อหาที่ไม่ได้คิวเยอะสุดคือสแมกดาวน์เนี่ยกูบอกเลย
เออ สมัยการพี่
เฮ้ยเต้แม่งออกของเหมือนกูเลยว่ะ
มึงจะสมัยการพี่อะไร
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งออกนะเว้ยไอ้นั่นน่ะไอ้เปิร์กอะ
กดผิด
ไม่เอานะเว้ย
ไม่ยืนสแม็กดาวน์เฉยเลยกู
เกือบโดนคลิปฆ่ามาแทนมึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยปะรีเว้ย
แต่ว่าไอ้ก็เปิดสวยจริงอ่ะพอเปิดปั๊บกูเข้าตามไปไงล่ะ
แล้วก็เปิดสวย
ไม่
ติดปั๊บกูแม่งนึกจะว่าติดตัวเดียวที่ไหนได้ได้สองตัว
มีตัวตามด้วย
ไอ้กู ดันป้อมล่างก่อนนะเว้ย
เออ
ผม
เออเออเออเดี๋ยวออกกลางรออาร์ตอาร์ต
กูไม่ก็งงอยู่อ้าว
วาดแถวนี้ได้ไหมวาด
อ้าวนี่มึงล็อกตัวเดียวเลยเหรอ
ใช่ไหมมาตรงไหน
มึงวาดในป้อมมันได้ไหม
เฮ้ยเต้เต้เต้ไอเต้ไอเต้
ได้เดี๋ยวกูจัดให้
ไอเต้กูจะบอก
กูเป็นพวกที่มีอัน
ไอเต้เฮ้ย ไอเต้ กูจะบอกอะไรเว้ยกูถ่ายอยู่
ฮะ จริงไหม
ถ่ายแล้วปิงไม่ขึ้นด้วยปิงแค่20โคตรน้อยอ่ะ
ดีดี
เฮ้ยรอนกแป๊บหนึ่งได้ไหมเอาว้ามาแล้วว้ามาแล้ว
ได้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 
นี่ก็ตีป้อม
ไอปูพร้อมยัง
กีตาร์แม่งจะล้มหาตอนนี้มันเกือบแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอาร์ตมาอาร์ตมาเตรียมตัวหวาดขึ้นป้อมเลย
เมื่อกี้กูโดนป้อมบนด้วย
ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าน้อยไม่เข้าน้อยเพื่อนอยู่สองเพื่อนอยู่สองเพื่อนอยู่สามอยู่สี่ปุ๊บ
เข้าไหมเข้าไหม
ฟุกฟุกรีบรีบฟุกเร็วๆฟุกเร็วๆเลยเออมาฟุกมารอ
เฮ้ย เฮ้ยเปิดดิเปิด
มา
ก่อน
ดิเปิดดิเปิดเลยเปิดเลยสามตัวเนี่ย
รอก่อนรอ
อุ้ยเยอะ เสียขอโทษขอโทษ
ก็ ก็เสียแล้ว
เฮ้ยบีเลยบีเลยบีเลยไม่เอาเอาเพชรเล่นตัวเดียว
ไม่ทันแล้วต้องเอาแล้ว
เข้าเว้ยเข้าก่อนเราก็ตาม
แต่ลงแต่ลงแต่ลงกูอีกแล้ว
เยี่ยม ได้นะได้นะได้นะกูระเบิดให้ได้
ได้หมด
เมื่อกี้ได้อยู่ใช่ไหม
เออได้
เออดีนะกูระเบิดให้
ขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ย แตนลงหลังปะวะ
แซนตัวเดียวแซน
แฟนแฟน
แฟนตัวเดียวแฟนตัวเดียว
ตัวเดียวฟุกเอาฟุกเอา
แต่มันจะเปิดเว้ย
แฟนตัวเดียว
เนี่ยแตน
แฟนบายแบ็คแฟนบาย
เจอ
เนี่ยแตน
แบ็คมา
ใครแม่งจะมาเอา
กูกลัวมันถ่ายรูปใส่ GM อ่ะแบ็คดอ
ตะกี้แฟนมันจะมาเอากูไหมอะ
เฮ้ยแบ็ครอล่างไปแบ็ครอล่างเฮ้ยช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิเอาดิเอาดิเอาก่อนเอาก่อนมันหิวมันหิวเอามันเร็วเลย แหม
เกียตะเกียมันฆ่ากูเนี่ยตะเกียเนี่ย
เออ เยียน
เออ
ได้ตัวเดียวดีกว่ามันรอดไป
เฮ้ยตุ๋ย ป้อมล่างตุ๋ยป้อมล่างเอ้ยเอาขึ้นเลยดีกว่าขึ้นเลยดีกว่าเพื่อน
จะกดต้องกดให้ยับเลย เฮ้ยกูขอซื้อเรียอันติ
ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
กูนี่
ร่วง
อันนี้กูถ่ายอยู่เดี๋ยวไหมเนี่ยมีบิงอยู่
กูเนี่ย
อัดนี่หว่าไอ้เหี้ยโอ้น่าเกลียดที่หาย
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
กู
<laughs>
จริง
ร้านเมื่อกี้น่าเกลียดพูด
มีได้เรียนสี่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวมันเอามาละเร็วมันเอามาละ เดี๋ยวมันเอา standby ละ
เฮ้ยเกมนี้เสร็จแล้ว
เอาไหม
ไม่ได้เว้ยจริงมาแข่งเฉย
แตนเหรอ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  แตนเหรอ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  สแตนเหรอฮะไอตัวอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งหิวเห
ไอ้พูดสกิลลัด
คิวลาเฮียเลยกูพุ่ง
รอ ช่วย
ไอ้เต้มึงอะเต้เต้
เข้ามาก่อนเลย
เอาละ
เพื่อนเหรอช่วยเพื่อนเหรอ ช่วยเพื่อนเหรอเอาไงจะเอาไงล่ะจะเอาไงล่ะ
เรียบร้อยครับแล้วคิวแล้ว
เต้มึงเห็นนกไหมน่ะ
เอาไงเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะต่อได้นะต่อได้นะ ต่อได้นะต่อได้นะ
เฮ้ยลึกละลึกละ
ไอ้อาร์ตแล้ววะ
เต้เต้มึงเห็นไหมเต้
เอ้ ไอ้บีดิบีดิบีดิกลับ
กลับ ไอ้เต้ตายแล้วไอ้เต้ตายแล้วกลับเร็ว
มันตายแบบไม่น่าตายอ่ะตรง
เออไอ้เต้ตายไอ้เต้ตาย
เข้าป้อง
พบลาก่อนแล้วพบลาก่อน แบ็คดอร์แม่งเลย มึงอ่านมาแน่ใจใช่ไหมว่า
เฮ้ยวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ปูเอาวางให้อาร์ตดิ
ทำไมอ่ะ
ให้อาร์ตวางกลับบ้านเถอะจริงๆ
เต้มันปล่อย
แซนลง
กันนะ
ไอ้เต้เอ้า
เออเอ้า
กูกดผิด
เอ้า
เฮี
มาเว้ยได้เรียน
เฮีย
ไอ้กี้
ไออาร์ตไออาร์ต
ไอ้เหี้ยกี้
ไอ้กี้เขาแข่งอยู่
มา
เฮีย
เออ
เขาแข่งกันอยู่มาบ่นอะไรเนี่ยฮะ
เฮีย เออ
มากูได้เรียน
ไอ้เต้
แต่มีข่าวดีเลย
เต้เต้เต้
เต้มึงเกือบทำนกตายมึงรู้ไหมเนี่ย
เต้
ของได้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 
ของได้ของได้เดี๋ยวเอาของเดี๋ยวเอาของก่อนอันนึงนะ
มึงอ่านมาละเอียดแล้วใช่ไหมเต้มึงอ่านมาละเอียดแล้วใช่ไหมว่าเขาให้ backdoor ได้
อนุญาตให้ backdoor
ได้มันเป็นเกมมันเป็นเรื่องปกติของสามทางอยู่แล้วเนี่ย
ฮาร์ดยังฮาร์ดยังกู
ได้แล้ว
ออกบิงต่อกูออกบิงต่อเอ้ยมึงไม่ต้องบิงแล้วคาถาฟ้า
เออกูต้องหาฟ้า
คาถาฟ้า
โหลเพื่อน
พ่อมดิ
กินซูชิกัน
ซูชิเฮียอะไรแข่งอยู่
มาไงไอ้กี้เอ้ยมาไงเนี่ย
กูว่าเกมที่ของเราอ่ะ
เฮ้ยป้อม
มาโคตรผิดเวลาเขาแข่งทัวร์นาเมนต์อยู่
เฮ้ยเฮ้ยวาดหน่อยวาดหน่อยวาดจะเอาของ
มีละอันหนึ่ง
เลย
ปัดซ้ายใช่
กี้
เต้ให้กูเข้าบทให้เลยไหม
ไหมอันหนึ่ง
เอา
กี้
ซูชิกัน
กี้ไอ้กี้กูจะบอกอะไรให้มึง
เปิด เอาของเลยเอาของเลยตีไว้ตี
ฮะ
เมื่อเกือบมึ
ไว้ตีไว้ด้วย
งเกือบได้ลงแล้วไอ้กี้เพราะว่าไอ้ก้อนมันไม่มาเลย
ไม่อยู่ แต่กูมาพอดี
เฮ้ยรอไอ้อาร์ตแป๊บนึงวะ
เขาจะให้มึงลงแทน
เออช่างแม่
เดี๋ยวไอ้แค่เพิ่งเอาดิเพิ่งเอาดิลองก่อนดิ
เฮ้ยเพิ่งเอา
หวาดยังหวาดยัง
ไอ้เนี่ยมาเอา
โอ้ชนะแล้วไม่
ลูก
เล่นแล้ว
ไอ้ เอาลูกมาส่องดิ
ไม่เป็นไร
ปุ๊บ เอาลูกส่องไว้ลูกส่องไว้แถวเนี้ย
ไปเอาลูก KS อะไรมาจากไหนเนี่ยฮะ
เขาเก่งกันไงเขาเก่ง
มาจับคอเลยคอ
วาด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 
ล่าง คอล่างคอล่างแล้วตุ๋ยกลางแล้วตุ๋ยบน
วาดเอาวาดฟ้าไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา
วางไว้ตรงไหน
เออเดี๋ยวเราขึ้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไงไอ้หวาดขึ้นป้อมไปเลยนะเว้ยอาร์ตหวาดบนแล้ว
ได้ได้
ชิวนะพวกมึงอ่ะชนะแล้วก็ชิวเลย
นี่ไง
เออมันดูไม่ได้ไม่ใช่เหรอไอ้กี้มันเป็นทัวร์นาเมนต์เขาห้ามดู
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ได้
แต่สังเกตการ
เอ๊ะ
เฮ้ยไอ้ก้อนมันต้องตามกูมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมีที่ซ่อน
ไอ้อาร์ตมึงล่าเหรอวะ
โอ๊ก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 รายงานผลด้วยตอนนี้ทีมเรานำอยู่33-8ด้วย
ได้ตัวนึงอ่ะแน่ๆตอนแรกอ่ะ
กูตายหนึ่งตัวเลยแล้วกูก็
กูตายสามกูตายเยอะสุดเอางี้ดีกว่า
ไอ้เต้เต้บิงไหมบิงไหม
มึงอิ่มเลย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอาร์ตรออาร์ตก่อนรออาร์ตรอพี่อาร์ตก่อน
มึงอยากให้มัน
เฮ้ยเต้เต้ถ้าเกิดกูออกกระทาฟ้ามาแล้วเนี่ยมันจะไม่อันเตะโดนคีปใช่ไหม
เฮ้ย แซน backdoor แซน backdoor เฮ้ย
เฮ้ย
มันการตีเร็วไม่ใช่แต่มันคิดอะเฮ้ยเฮ้ย
แซน backdoor
มึงขึ้นก่อน
เฮ้ยแซน
เดี๋ยวต่อบิงต่อบิง
บิงเข้า
เนี่ยเอ้ยโอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเดี๋ยวกูบอกจังหวะอีกทีนึง
มันไหลว่ะมันไหลนะมันไหลนะมันไหลนะ
เออ
แบ็คดอร์เหรอมึงแบ็ค
มันแจ้งไม่ได้แล้วมันแจ้งไม่ได้แล้วมันก็ backdoor เหมือนกัน
เพราะว่ามันแป๊กเหมือนกัน
ไม่อะ backdoor ได้อนุญาตเขาบอกอนุญาตให้ backdoor
รู้ก็สมมุติว่าอันนั้นไง
ใส่เลยใส่เลย
เอ้ยใส่ดิมาดิเอ้ยจับดิจับดิ
มันจะแจ้ง จับรอไปดิรอ
ไม่ถึง
อันตีอีกทีดิอันตีเอาจับดิ
มึงจับอีกรอบอ่ะ
แฟนอยู่นี่แฟนอยู่กับกู
ไหนไหนอยู่นี่เหรอ
โอ้โหเต้เต้
โอ้แท็บเล็ต
เฮ้ยเดี๋ยวให้มันต้าเดี๋ยวให้มันต้า เฮ้ยไปตุ๋ยบนดิปุ๊บตุ๋ยบนดิ
เฮ้ยเบบ้า
อืมอืมเพื่อ
เอาดิไอ้สัตว์ ตุยเลือด
เฮ้ยปุ๊บตุ๋ยบนดิปุ๊บ
เอ็ ดกูไม่ยิงโคตรแม่น
ตุยบน
มากับพวกเองมากับพวกเอง
ยิงต่อหน้าไม่แม่น
ขอตีคีมาด้วย
รอแล้ว
ชนะครับชนะ
ชนะแล้วว่ะเฮ้ย
แซนคิงครับแซนคิงแซนคิง
ชนะ ยอดยอดยอด
แซนคิง
แล้ว
แต่ใน The King
แต่นี่เลยคิง
ได้สิคิงเลย
แต่นี่คิง
โอเคครับก็ผลถือว่าแคนผมชนะครับ
เฮ้ยถ่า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 ย
ก็ สวัสดีครับผมนะฮะ ทีนี้เราก็ชนะไปอย่างเรียบร้อย
เฮ้ยมันกดถ่ายภาพตัวไหนวะ
หนูอ่ะ